ดีค่ะพวกเรา
ค่ะ
Girl in
Girl in สีไข่
สี วันนี้พวกเราอยู่กันที่
โรงละครคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา
อ่า
ติดตามโปรเจกต์หนึ่งของเพื่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่ง ในการเรียนการสอนของรายวิชาสาขานิเทศศาสตร์ของเรานะคะ
นิเทศศาสตร์ รู้สึกไหมว่า เอ้ยทำไมมันโล่งๆเอ้ยมันหายไปไหนคนนึงรู้สึกหรือเปล่าว่าเอ๊ะ
เหมือนเราขาดสมาชิกในการเป็นพิธีกรของเราไปหนึ่งคนนั่นก็คือ
อ่า เออ นั่นก็คือน้อง
น้
น้องน้องเอ๋
องเอ๋ย
ยรับเชิญไปเต้น cover ที่งานอีเวนต์
โดนรับเชิญ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ก็เลยถือโอกาสอยากไปดูน้องเอ๋ยด้วยแล้วก็
ใช่
อยากไปดูข้างในว่า เอ๊ะ งานที่เพื่อนจัดนี่มันเกี่ยวกับอะไร
ใช่แล้วก็อยากจะพาทุกคนไป
เออ
ชมว่านิเทศศาสตร์ปี 2เขาทำอะไรกัน
จริง
ในตอนนี้นะคะ
อ่ะ
และโรงละครของเรานะคะมีที่นั่งที่เยอะมากสามารถนั่งได้ถึง500คนนั่นเองค่ะ
อืม เออโอ้โหอลังมากข้างในเป็นแบบที่นั่งแบบเยอะมากแบบเวทีคือสวยเลย
แสงสีเสียงคือเป๊ะ
จริงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
พาเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไป
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
ตอนนี้เราบุกเบื้องหลัง งานอีเวนต์อีเวนต์อะไรคะคุณเตย
อีเวนต์อะไรนะกูก็จำได้
อีเวนต์อะไรนะ อีเวนต์
ดังๆอีเวนต์อะไรคะ
อีเวนต์อะไรคะ
อีเวนต์อะไรวะ
<laughs> มาถามผู้จัดกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันกับผู้จัดงานแล้วนะคะ ทั้งสองคนมาค่ะ
อีเวนต์วันนี้ชื่ออีเวนต์ว่า
Media Literacy Ambassador ครับ
อ่า
จะวุ่นวายไปหน่อยเวทีวันนี้
อ่า
เป็นไรค่ะเรา
อ่าแล้วถามหน่อย
เรา
อยู่เบื้องหลัง
ค่ะว่าอีเวนต์เนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้างเหรอคะ
เป็นการอบรมนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของรู้เท่าทันสื่อนะครับทำให้คนเนี่ยตระหนักรู้ในเรื่องการใช้สื่อมากขึ้น
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง fake news การโอ้โหแหย่จมูกเลยไหมครับ ในเรื่องของ cyberbully ต่างๆ อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
วุ่นวายมากเลย เดี๋ยวขออนุญาต
โอเค
ไปก่อนนะครับสามารถตามมาดูได้นะครับ
โอเคค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณอย่างที่เห็นนะคะว่าเบื้องหลังเนี่ยทุกคนคิวแน่นมากทุกอย่างคือ
วุ่นวายมาก
ยุ่งเหยิงมากๆเลยแบบได้เกียรติมากที่เราได้มาตะลุยอยู่เบื้องหลังนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูบรรยากาศว่าเขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันจัดงานของเรานะคะ Media Literacy Ambassador นะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 15 คนเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ เรามาดูแฟชั่นต่างๆ ได้แล้ว
ทำได้ไหม
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนของรายวิชานิเทศศาสตร์เรานะคะ ก็ดูในการที่ ทุกคนแต่งตัวแบบ
ใช่ดูนี่
แฟชั่น
หันแพนกล้องไปค่ะ
ทำให้เรา การแต่งตัว
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็
เราอยู่ในโรงละครแล้วนะคะทุกคน
อยู่ ตอนนี้เราอยู่นี่ข้างในโรงละครเลย
พาทุกคนมาดูบรรยากาศในการที่น้องๆ หรือเพื่อนๆพี่ๆของเราทำการแข่งขันในวันนี้นะคะ จะอลังการแค่ไหนรอรับชมค่ะ
จริง ใช่นู่นนู่นไม่ก็
เป็นยังไงบ้างครับทีมรู้สึกยังไงบ้างหลังจากเห็นรอบโชว์ตัว
โอ้โห แต่ละคนนี่ character ตัวเองมาเต็ม
ใช่
หล่อมากสวยมากหล่อมากสวยมาก
การแต่งตัวของเราก็ เยี่ยมจริงนะครับ
ใกล้แล้วนะคะ
เดี๋ยว
เราจะได้เห็นคุณเอ๋ย
ก่อน ต่อจากนี้นะครับจะ
พิธีกรร่วมของเราแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นโชว์ cover dance ของคุณเอ๋ยและ
ให้ผู้เข้าประกวดทั้ง 5 คนนะครับเข้าไปพักผ่อนนะครับแล้วก็จะเป็นการรวบรวมคะแนนนะครับ
ทีมของเขาค่ะ เดี๋ยวรอดูกันเลยว่าเป็นยังไง
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเอ๋ยนะคะ ซึ่งเอ๋ยอยู่หลังเวทีแล้วไม่เหมือนคนอื่นเนาะ คนอื่นก็จะอยู่หน้าเวทีกันวันนี้ก็จะแบบรับบทเป็นคนมาโชว์ในงานของ Media Literacy Ambassador of UBU นะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปเล็กๆน้อยๆที่เอ๋ยเต้นโชว์กันวันนี้นะคะ ไปดูกันเลย
MLA MLA 14ครับ นายสุรเชษฐ์จันทร์สกุลสาขาวิชานิเทศศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งและได้เป็นมีเดียรางวัล 3,000 บาทพร้อมสายสะพายและเกียรติบัตรครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ณเวลาท้ายงานกันแล้ว การประกวดได้สิ้นสุดกันลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แต่ละคนกันดีกว่าว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างหลังงานนะคะ ไปกันเลยค่ะได้ค่ะ
สวัสดีครับ
และเป็นผู้จัดงานในครั้งนี้
ใช่ค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ตื่นเต้นมาก ครับท็อปนะครับสาขาวิชานิเทศศาสตร์ครับตอนนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับการจัดอีเวนต์ครั้งแรกเราก็ได้เป็นพิธีกรครั้งแรกนะครับรู้สึกแบบตื่นเต้นมากมีแอบร้องไห้ด้วย
อ๋อ
เพื่อนๆที่มาให้กำลังใจนะครับ
เอองาน
เก่งมาก
แล้วก็ขอให้งาน final ผ่านไปอย่างเรียบง่ายตอนนี้เราผ่านฉลุยแล้วนะคะ
เก่งมาก
ก็ฝากกินสีไข่ของพวกเรา
ยกพวกเขาออกจากอกแล้วตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วเหลือแต่งานแบบอย่างอื่น
อ่า จริง งานเนี่ยเขาแบบว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างแบบเห็นโอ้โหเห็นเป็นพิธีกรก็คือแบบรู้สึกยังไงบ้าง
เห็นน้องๆ
มันตื้นตันใจอ่ะแล้วเราแบบมันเป็นการครั้งแรกอ่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆทีมงานทุกคนแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพวกเธอด้วยที่มาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นการโปรโมทนิเทศด้วยกันอย่างน้องๆที่จะมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ขอแนะนำนะครับมันไม่มีอะไรทำหลายอย่างอย่าเพิ่งท้อเหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ให้สู้ต่อไปครับ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณคุณท็อปมากค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์ผู้ชนะกันบ้างดีกว่า
เรียกได้ว่า
ขอให้แนะนำตัว
สมมงสมใจกัน
อย่างแรกขอแนะนำตัวก่อน
ค่ะก็ชื่อจีล่านะคะ ก็เรียนนิเทศศาสตร์ปี 1 ค่ะ
อ่า
ดีใจแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะแล้วก็ได้ทำงานด้วยกันก็ happy ดีครับ joy
อ่า
ได้รับตำแหน่งนี้มีความรู้สึกไงบ้างคะภูมิใจหรือว่า
จริงอันดับหนึ่งเลย โอ้ my god เลิศ
ก็ภูมิใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจนั่นแหละเนาะ ก็ภูมิใจนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ค่ะ เป็นเวทีแรกที่ได้รางวัลด้วยแล้วก็ประกวดด้วย
อ่า
ทาง TikTok นะคะ 9389.mno นะคะ
อ่า
ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟชั่นนะครับ แล้วก็เดินแบบแล้วก็ทำคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ทั่วไปครับผม
อืม
เนี่ย
Instagram iceboybox นะคะ
อ่าเออ
สามารถไปกดติดตามน้องได้นะคะ
ใช่
ICEBOYBOX ค่ะ
เออ
ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นด้วยหมดเลยนะคะ
ตรงนี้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 
จะตัดเอาเองนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ด้วย
โอเค
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชนะของเราวันนี้ด้วยค่ะค่ะ